ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map นักรบดาบ หรือว่าก็คือ map Warrior Sword นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่ง map เนี้ยผมก็เพิ่งเคยเข้ามาเล่นนะฮะ โอเค มาดูหน่อยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยมันคืออะไร มันบอกว่าให้รับด้วยนะครับ มีดาบสายรุ้งด้วย ไม่รู้ว่ามันเป็นดาบอะไร โอ้โห damage เท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอเคสามแสนแปดหมื่นแปดพันนะครับ Attack Damage นั่นเอง เราจะต้องอยู่ครบสิบไอ้สี่สิบห้านาทีนะครับ ถึงจะได้ดาบตัวนี้มา โอเค ผมเข้าใจละ แล้วอันดับแรกที่จะให้เราทำนั้นคืออะไร รู้สึกว่าจะมีลูกศรโยงมาตรงเนี้ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่าเขาให้ทำอะไร พูดคุยเลย โอเค ก็คือเราจะต้องไปที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่แบบลง dungeon เหรอ คล้ายๆ Tower Defense หรือเปล่า โอเค ไหนดูซิเอ้ย เบคอนคุงเหรอ นี่มันนักเลงเบคอนนี่หว่า เอ้ย ผมเลื่อนเลเวลรัวๆเลยนี่หว่า เป็นเลเวลเจ็ดเลยทีเดียว นี่ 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 เป็นไง เลเวลสิบแล้ว ฉันไม่กลัวพวกนายหรอก เจ้าเบคอน นี่ไง ฮ่าฮ่า ฉันน่ะแข็งแกร่งบอกเลย นี่ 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 เป็นไง ตายไปหมดเลย ตอนนี้เลือดผมแบบอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าสามารถเพิ่มตัว damage เลือดได้ไหม หรือว่าไม่สิเขาเรียกว่าอะไร ค่า เอช พี นั่นเองนะครับ ถ้าเพิ่มได้ก็คงดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะตายเบคอนซะแล้วเนี่ย เอ้ย เกือบตายแล้วนะฮะ <laughs> เกือบตายเบคอน โอ้ย มาจากไหนเนี่ย เยอะจัด คลื่นที่ สี่ทับห้าสิบ โอเค คุณล่วงหล่นนะครับ เอ้ย เราทำมาเกินด้วยซ้ำใช่ปะ quest เรามันแบบ อ่า เท่าไหร่วะ สามใช่ปะเมื่อกี้ โอเค มา ฉันทำ quest สำเร็จแล้วพูดคุยหน่อยสิ แล้วไข่เป็ดมันจะทำให้ดาบใหม่ได้ไงเนี่ย เป็ดออกลูกเป็นดาบอะไรเงี้ยหรอ แปลกนะผมว่า อ่า ผมต้องแบบอัตโนมัติ hash น่าจะต้อง hash นะครับ เพราะว่าอัตโนมัติน่าจะต้องเสียไอตัว Robux นั่นเองนะครับ เท่มากนะครับทุกคน โอเค ไอลองต่อยกับไอตัวนี้ดูดิ ไม่สิเขาเรียกว่าฟัน ฟัน ฟันนะครับ โอเค เป็นไง สิบเก้า สิบเก้า นะครับ โอเค พอดีเลยนะครับ แรงใช้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คืออะไรการเกิดใหม่ การเกิดใหม่มีเท่าไหร่เขาเรียกว่าอะไร บวกหนึ่ง skill point นะครับ slash and hero damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สามารถเกิดใหม่นะครับ อืม การเกิดใหม่จะว่างเปล่าทุกระดับของคุณ อืม ไม่แน่ใจว่าแล้วถ้าเกิดใหม่แล้วมันจะยังคง damage ให้เราหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีสิ่งที่ผมรับได้แล้ว เอ้ย โอ้หนึ่งล้าน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นเพชรเลยเหรอ ให้เยอะอยู่นะ แล้วก็อะไรเนี่ย เรียกร้องคูณสองหรือเปล่า โอเค แล้วก็ สิบห้า นาที ตอนนี้ผมเล่นมาถึง สิบห้าแล้ว โอเค ได้รับ Epic Aura นะครับ มันคืออะไรนะครับ ไหนดูหน่อย ทักษะใช่ไหม เฮ้ย มันมีทักษะให้ผมด้วย ขึ้นเลเวลได้ไหม มันติดตั้ง มันติดตั้งไปแล้วใช่ปะโอเค แล้วมันดูยังไงว่าแบบ เราจะใช้ยังไง <laughs> เอ่อ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูตรงอัปเกรดดีกว่า อัปเกรด damage โจมตี damage ยังไม่ต้องนะครับ ผมว่าน่าจะสูงสุดที่ ยี่สิบ ใช่ปะตามเลเวลไหม โอเค จริงด้วยนะ ไม่ดิ ไม่ตามนะครับ มันตามเพชรเราเนี่ย ใช่ไหม หรือไม่ใช่ โอเค อ๋อ ตามการใช้คะแนนนะครับ โอเค ตอนนี้คะแนนเราเหลือศูนย์แล้ว โอเค ไม่เป็นไร เราไปดู quest ดีกว่านะครับ ว่ามันจะให้ทำอะไรต่อ พูดคุย เยี่ยมมาก คุณเสร็จสิ้น quest นะครับ มันภาษามันแปลกๆอ่ะ เออ ผม อ่านแล้วรู้สึกแปลกๆนะ คุณสามารถช่วยขับไล่คลื่นห้าของศัตรูได้หรือไม่ เออ ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมอ่านแล้วมันดูขัดๆ เพราะว่ามันแบบแปลออกมาแปลกๆนี่เองนะครับ ตรงนั้นให้มีแบบ โอเค มันจะมีตัวเลขบอกด้วยนะครับ ว่าเราอยู่คลื่นที่เท่าไหร่ เป็นตัวประตูนู่นเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นข้างบนนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะ โอเค อัพเลเวลบวกหนึ่งสถิติคะแนนนะ คะแนนสถิตินั่นเองนะครับ แต่ว่าเลเวลสี่เราผ่านไปได้นะ โอเค ไหนดูซิ ต่อย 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 นี่ เดี๋ยวนะ ต่อยอะไรมัน slash เราค่อนข้างเล่นเกมที่มันต่อยบ่อยนะ เราก็รู้สึกว่าจะติดปากคำว่าต่อยนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เราต้องเรียกว่า ฟัน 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 slash นี่ไง อ่าฮะ damage ผมแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน สามสิบเอ็ดแล้ว ย่า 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 เรื่อยๆเลยนะครับ คลื่นที่เจ็ดต่อมา คลื่นที่เจ็ดก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ ผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะไปตายที่ตรงไหนนะ รู้สึกว่าเลือดเรามันเริ่มจะลดลงแล้วนะ up level damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เราต้องวิ่งหนีด้วย ไม่วิ่งหนีไม่ได้นะ แต่มันตีเราจนตาย <laughs> โอเค คลื่นที่แปดมาแล้ว ไหนดูที่คลื่นที่แปดจะโหดไหม ไม่โหดนะ โอเค พอดี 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 พอได้อยู่นะ โอเค มา ตึง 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 มาเลย นี่ นี่ไง นี่ไง สองร้อยหกสิบสอง นี่ คุณสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งได้หรือไม่ คุณสามารถเกิดใหม่หนึ่งครั้งได้หรือไม่ โอเค ยอมรับให้เราเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ ไหนลองเกิดใหม่สิ เกิดใหม่เลย ซึ่งไหนดูสิ เราจะเพิ่ม damage ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราแบบ มันเหมือนกับว่ามัน reset ทุกอย่างของเราแล้ว เราต้องไปคุยกับตัว quest อีกรอบใช่ปะ ไหนลองคุยอีกรอบหน่อยสิ กดยืนยัน ดาบของเรามัน งานฝีมือคืออะไรนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ประดิษฐ์ดาบไอ้ประดิษฐ์ด้วยดาบสองคืออะไรก็ไม่แน่ใจเช่นกัน โอเค เอาไว้ก่อนนะครับ มันน่าจะต้องจ่าย Robux นั่นเองนะครับ โอเค ต่อยไม่ใช่สิฟันอีกแล้ว <laughs> จะต่อยอะไรก่อน <laughs> โอเค level up อย่างง่ายๆนะครับ เพราะว่าเรารีตัวมาแล้วนั่นเอง และตรงนี้ก็น่าจะมีตรงบอกด้วยนะฮะ มันจะมีคำว่า rebirth ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่บอกว่าเราเกิดใหม่แล้วกี่รอบนั่นเอง จึงชึงชึงชึงนะครับ โอเค มาคืนที่สี่แล้วนะ นี่ นี่ นี่นะครับ โอเค ชิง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 นะครับ โอเค แล้วก็มาถึงคลื่นที่เก้าแล้ว ต่อยต่อยต่อยนะครับ โอเค ผมจะเสร็จสิ้นห้าสิบคลื่นให้ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ ซึ่งเราจะมาพิชิตมันนะ โอเค มันต้องได้สิ ใช่ไหม โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดขึ้นไปเยอะๆนะ ชิงนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ดีกว่านะครับ จะได้ตีไอ้เจ้าพวกนี้มันแรงขึ้น นี่ไง กวดเลย มา ชิงชิงชิงนะครับ กวาดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าการเกิดใหม่จะเร่งให้เราเกิดเหลือเกินนะครับ ผมจะยังไม่เกิดแล้วกันนะครับ ดาบใหญ่แห่งอัศวินนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โจมตี วัด มันไม่คุ้มอ่ะ ดูดิ เก้าสิบเก้า แต่ว่าเนี่ยมันสู้ดาบที่เราแบบรับ สี่สิบห้า นาทีไม่ได้อะ สี่สิบห้า นาทีแบบ damage ตั้ง สามแสนอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ ซื้อ เก้าสิบเก้า Robux แต่ว่า damage แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยนะ มันคุ้มกันตรงไหนเนี่ยเพื่อน ดูดิ ไม่คุ้มเลยอ่ะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนนะครับ มันมีช่องเก็บของหรือเปล่าเนี่ย ผมขอดูก่อน มันมีให้ใส่โค้ดด้วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตรงใส่โค้ดนะครับ ไหนยอมรับหน่อย ได้เลย ได้รับบัตร reset ทักษะอาหารเกลือนะครับ <laughs> เป็นโค้ดที่สุ่มหรือเปล่าเนี่ย ได้เกลือนะครับ โอเค โอเค ไหนมาดูกันต่อนะครับ slash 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 นี่ไง <laughs> มาผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ ฮ่าในที่สุดผมก็ได้รับดาบที่เป็นนิรันดร์แล้วนั่นเอง ไหนดูซิ damage เท่าไหร่ damage สามแสนแปดหมื่นแปดพันนะครับ ฮ่าฮ่า รุนแรงอย่าบอกใครนะครับ ดาบนี้อุปกรณ์ได้ปะได้นะครับ โอเค นี่นะครับ โอ้โห เท่จัดนะครับ ดาบฟรีที่รุนแรงมีอยู่จริงนะครับ โอเค ซึ่งไหนขอเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ โอเค เฮ้ย แต่ว่าเรามี quest สำเร็จแล้วเหรอ โอเค ไหนดูหน่อย ยอมรับนะครับ โอเค quest เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งมี quest อีกปะ ยอมรับ โอเค ขับไล่ศัตรูยี่สิบนะครับ หมุนได้นะครับ โอเค ก็เท่นะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาดูกันว่าครั้งนี้เราจะไปถึงคลื่นที่ห้าสิบได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าเรามีของโกงขนาดนี้นะ และในที่สุดผมก็มาถึงคลื่นที่สี่สิบห้าแล้วนั่นเองนะครับทุกคน ผมจะสำเร็จ quest เอ้ยไม่ใช่คลื่นที่ห้าสิบแล้วนะครับทุกคน ซึ่งก็อีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ มาถือว่าเป็นดาบที่โคตรจะเทพเลยนะครับ อันนี้ ซึ่งมันเป็นทวนนะฮะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าทวนใช่ปะอันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่หอกใช่ไหมโอเค ซึ่งก็สี่สิบเจ็ดแล้ว นี่ นี่ไง สี่สิบแปดจะตามมา แล้วก็จะกลายเป็นสี่สิบเก้า ห้าสิบนั่นเองนะครับ คลื่นที่สี่สิบแปดมาแล้ว โอเค แล้วถัดไปก็จะเป็นคลื่นที่ สี่สิบเก้านะครับ มาเลยคลื่นที่สี่สิบเก้าฉันรอนายอยู่ นี่ไง นี่ นี่ เส้นชัยของเราอยู่อีกไม่ไกลนะครับ คลื่นที่ ห้าสิบ ดูว่ามีอะไรออกมา เฮ้ย ธรรมดาเกินไปหรือเปล่า นี่ นี่ไง มีพ่อไวกิ้งด้วยนะครับ คลื่นที่ห้าสิบ สำเร็จแล้วนะครับทุกคน ผมสามารถเคลียร์คลื่นที่ห้าสิบได้แล้วนั่นเอง ยูฮู สำเร็จภายในเวล เจ็ดสิบเจ็ด ของการ rebirth ครั้งที่สองนั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งก็ยกความดีความชอบให้กับเจ้าดาบนี่เลย เจ้าดาบ สี่สิบห้า วินาที สี่สิบห้า นาทีนั่นเองครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กับแมปนักรบดาบนั่นเองนะครับ ในคลิปต่อไปเราถึงจะมาต่อกันในแบบเขาเรียกว่าอะไร โลกสองนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว